สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบัณฑิตที่ดินนะครับ จากช่องออมที่ดินสดผ่อนราคาจับต้องได้นะครับ แล้วก็เพจบัณฑิตที่ดินนะครับ วันนี้นะครับผมบัณฑิตที่ดินพามาเที่ยวชมแปลง หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ อยู่ที่ตำบลวังเพลิงอำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ จังหวัดลพบุรีแปลงนี้นะครับทิวเขาล้อมรอบเลยนะฮะทิวเขาล้อมรอบเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ น้ำเดินไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ไฟฟ้าก็ห่าง จากที่ดินเนี่ยประมาณสักสิบเอ่อยี่สิบเมตรนะครับอ่าก็เรียกว่าสาธารณูปโภคพร้อมไว้ให้แล้วนะครับ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ พร้อมโอน พร้อมโอนเลยนะครับ ใครสนใจนะครับหนึ่งไร่นะครับสนใจท่านใดสนใจนะครับแชท add ไลน์นะครับหาบัณฑิตที่ดินได้เลยนะครับ เดี๋ยวบัณฑิตที่ดินจะให้ดูนะครับว่ารอบๆแปลงที่ดินวิวเป็นแบบไหนนะครับ วันนี้มาเนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างเปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับด้านหลังนี่เลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็เป็นทิวเขาที่เห็นอยู่นี่นะครับ นี่อ่าฮะ ด้านด้านหน้าหน้าแปลงที่ดินนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดิน ทางทิศเอ่อ ทิศไหนนี่ทิศตะวันตกอ่าทิศนี้ทิศตะวันตกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรา ให้ดู ที่ดินนะครับเอ่อก็จะให้ดูที่ดินทั่วๆไปนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวอะไรมากนะครับ แต่ก็พามาดูนะครับหนึ่งไร่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอน น้ำไฟสาธารณูปโภค นะฮะมีให้แล้วนะครับ ไฟฟ้าห่างหน้าหน้าที่ดินเพียงไม่เกินยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็ไฟก็เออน้ำแล้วก็เดินมาให้แล้วนะครับ เดินท่อ เมนไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ ว่าที่ดินอยู่ตรงไหนนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับที่ดินหนึ่งไร่นะครับ ตอนนี้อาจจะรกนิดนึงนะครับ อาจจะรกนิดนึงมีบรรดาข้าวฟ่างนะครับ ที่ไม่ได้รับเชิญนะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเรื่องปรับเรื่องการไถกบ วัชพืช เดี๋ยวทางเราจัดการให้นะครับ เราจัดการให้นะครับ หน้าที่ดินนี่ครับเริ่มมาจากตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้คือเสาหินนะครับ เสาหินอยู่ตรงนี้นะครับอ่าที่มีห้องน้ำนะครับ มีห้องน้ำให้แล้วตรงนี้นะครับ มีเสาหินตรงนี้นะครับ ไปตรงจบนู่น อ่าเดินมาเรื่อยๆนะครับ อยู่ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ นะครับ ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเมตรนะครับ หน้ากว้างนะครับ แล้วก็ลึกก็ เอ่อ เก้าร้อยกว่าเมตรนี่นะครับ ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้คือเห็นที่เห็นนี่คือเอ่อเมนน้ำนะครับ เราต่อไว้ให้ตรงนี้นะครับแทงอยู่นู่นนะครับแทงน้ำอยู่นู่น นะครับ อ่า ลองดูวิวนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังแปลงตรงนี้เป็นทางเข้าเห็นไหมฮะมี เสาไฟตรงนั้นนะครับ เสาไฟตรงนั้นนะครับ เสาไฟแรงต่ำนะครับสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ พร้อมใช้งานถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตเข้ามาเลยนะครับอ่ะฮะ อ่าถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยด้านขวามือของท่านนะครับ ก็จะเป็นทิวเขาแบบนี้นะครับ ที่เห็นตรงนี้อ่าตรงนี้คือถนนสุรนารายณ์นะครับ ถนนสุรนารายณ์โรงเรียนที่เห็นนั่นคือเอ่อเทคนิค เอ่อ โคกสำโรงนะครับ เทคนิคโคกสำโรง นะครับ ก็วิวเขาดูนะครับ ผมว่าสวยมากนะครับตรงนี้ ลองดูนะครับ เรียกว่าวิวเขาล้อมรอบเลยแหละครับอ่า วิวเขาล้อมรอบเลยนะครับ ก็สวยครับตรงนี้นะครับอ่า หนึ่งไร่ครับ พร้อมโอนกันที่ดินได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้มีข้าวฟ่างขึ้นอยู่นะครับ ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ เดี๋ยวถ้าเคลียร์แล้วก็จะ ดูดีขึ้น นู่นเห็นไหมครับ วิวเขา นู่นโอ้โหเรียกว่าเขารอบเลยละครับนะฮะใครที่รักเขานะครับ ชอบเขาก็มานะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่กันแล้วนะครับ มีเพื่อนบ้านเข้ามาอยู่กันแล้วนะครับอ่านู่นเห็นตรงนู้นนะครับอ่า ถนนสุรนารายณ์นะครับ ถนนสุรนารายณ์นะครับ อ่าฮะ นี่วิวเขาแบบนี้ครับ อ่าทางเข้ามาก็เป็นคอนกรีตครับคอนกรีตตลอดเลย นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สนใจก็ทักแชทอะไรหาบัณฑิตที่ดินได้เลยนะครับอ่าวันนี้รีวิวสั้นๆเท่านี้ครับ สวัสดีครับ